ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์นำตัวนายกงจักรภูเลียงผาอายุ หกสิบเก้า ปี ชาวตำบลกลางหมื่นไปสอบปากคำหลังก่อเหตุใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงนายอัมพลผลวาแววเพื่อนบ้านเสียชีวิต โดยหลังเกิดเหตุนายกงจักรได้รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ เบื้องต้นนายกงจักรยอมรับว่าเป็นผู้ยิงนายอัมพลเสียชีวิต แต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวครับ เนื่องจากผู้เสียชีวิตอยู่ในอาการคล้ายคนเมานะครับ ส่งเสียงดังโวยวายอาละวาดก่อนนำปืนมาทุบกระจกประตูบ้าน เพื่อพยายามเข้ามาในบ้าน และข่มขู่ว่าจะฆ่าครับ จึงนำปืนไทยประดิษฐ์ยิงปืนสวนออกไปหนึ่งนัดทำให้นายอัมพลเสียชีวิต นายกงจักรอ้างว่าที่ผ่านมาครับตัวเองเคยมีปัญหาและปากเสียงกับผู้เสียชีวิตหลายครั้ง โดยเฉพาะขณะที่นายอัมพลมีอาการมึนเมาและพยายามเข้ามาก่อกวน ภายหลังการสอบปากคำครับพนักงานสอบสวนนำตัวนายกงจักรส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งญาติก็ได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลขอประกันตัวต่อสู้คดีครับ